ถ้าแบบเป็นงานคอนเสิร์ตเลยจริงๆก็นานมากประมาณ6 ถึง 7 ปีได้
ใช่ค่ะก็คือ5 ปีขึ้นค่ะถ้าเกิดเป็นการร่วมงานนะคะ
ประมาณ5 ปี6 ปีขึ้น
ประมาณ
ประมาณนั้น
รู้สึกยังไงบ้างได้กลับมาร้องเพลงคู่กันดูโอด้วยกัน
ก็ เอา
<laughs> ก็เป็นความรู้สึกที่มันแบบว่า
ค่ะ
บรรยากาศเก่าๆมันก็กลับมาเพราะว่าปกติเราก็ร้องบนเวทีก็ร้องด้วยกันอยู่เพราะว่าชุตี้ก็จะไปร้องช่วยพี่ลำไยช่วงที่เขาหายใจไม่ทันค่ะ
ใช่
<laughs> ก็ประมาณนี้ก็ดีใจค่ะวันนี้ได้กลับมาร้องเพลงก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ก็คงจะไม่มีโอกาสได้มาร้องรวมกันแบบนี้แบบ battle กันแบบนี้
แต่ว่ากระแสดราม่ามันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับที่ของ อาร์มเกี่ยวกับเพลงกระแสเพลงขนาดนี้
ใช่ก็อุ่นใจมากขึ้นเพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยก็อยู่กับเราค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็ใช่ใช่
<laughs> ร้องกับเจ้าของเพลงแล้วก็คนแต่งอยู่นี่แล้วก็นายห้างอยู่นี่เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจสบายหายห่วง
จริงที่ได้อยู่ด้วยกันได้มีการพูดคุยกันยังไงบ้างคะพี่อา
อาจารย์ใช่ไหมคะคุยเยอะมากอาจารย์ก็บอกว่าดูตลอดแบบยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นรูปแบบนี้
ใช่ คือปกติด้วยความที่เราเดินทางไปงานแล้วเนี่ยชุดนี้ก็จะออกต่างจังหวัด ใช่ค่ะงานก็จะต่างจังหวัดเป็นส่วนมาก ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรียกว่าปลดล็อกหลายอย่างเพราะก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือถามว่าปลดล็อกเนี่ยคือเราไม่ได้มีอะไรตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้แบบเป็นความที่มันต้องแบบ มาเคลียร์ประเด็นอะไรแต่ว่าก็คือทำความให้คนที่ดูได้เข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อทำงานร่วมกันได้
อาจารย์เข้ามาทักครั้งแรกหรือว่าเราทักกันครั้งแรกทักว่าอะไรกัน
ถ้าถามว่ามิสหนองเลิงมิสแกรนด์หนองเลิง
ฮัลโหลมิสเซลล์มิแกเลยเหรอ
ใช่ก็มิสแกรนด์หนองเลิง
เราทำตัวถูกไหมครับพี่อา
เราทำตัวถูกค่ะ <laughs> เราก็อยากเป็นมิสแกรนด์หนองเลิงนะเพราะว่าหนองเลิงก็คือจะเป็นชื่อหนองอยู่ที่บ้านค่ะ เพราะว่าอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่ไหน
ความรู้สึกเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนหน้านี้เขาขุดขึ้นมาไหม
ใช่มันก็มองตารู้ใจเลย
ลูกสาว
ก็ดีใจเพราะว่ามันก็เป็นแบบนั้น
มันอบอุ่นไหมคะที่ลูกสาวได้กลับมาในอ้อมอกของอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำให้อาจารย์หรือว่าครูของเราหรือว่าพ่อกับแม่ผู้ใหญ่ที่เขาเคยผลักดันเราภูมิใจนั่นก็คือแปลว่าเราตอบโจทย์ใช่ค่ะ
อยู่ข้างๆค่ะที่มันเลยเป็นยังไงบ้าง การร่วมงานกันภาพนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆ
อะไรอย่างเงี้ยกับน้อง
วันนี้ก็คือดีใจค่ะที่ได้กลับมายืนข้างๆกันแล้วก็ร้องเพลงบนเวทีด้วยกันด้วยความสง่างามอีกครั้งหนึ่งก็คือเรียกได้ว่ามันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆว่าแต่ก่อนเรากินนอนอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแทบจะ24 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็ผ่านด้วยกันก่อนคอร้องไห้ด้วยกันเรื่องตอนนั้นโดนด่าเรื่องอ้วนก็มีใช่ค่ะมันคือนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็พอขึ้นมาจับไมค์ด้วยกันทุกคนก็เหมือนการพูดคุยบนเวทีมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเหมือนเราพูดคุยพูด เล่นกันอะเนาะมันคือ ที่แบบว่ามันไม่ต้องปรุงแต่งอะไร
มันมีการซ้อมด้วยกัน
อ๋อ
ไม่ค่ะก็คือใช่สดๆ
ไม่ไม่ไม่
มองตารู้ใจเลย
เลยใช่เหมือนมองตารู้ใจใช่
มันแค่ทำแบบเปลือกตาใส่กันเนี่ยค่ะ
เหลือกตาแปลว่า
แบบว่าส่ง
ส่งซิก
ซีค่ะ
หลังจากนี้แบบ
เรียกว่าเหมือนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยสำหรับเรา
ใช่ค่ะ คือไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมด้วยนิสัยแล้วก็ด้วยการพูดคุยของเรา แต่ว่าเราเห็นพัฒนาการที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วเราก็มาอยู่ในจุดที่มันแบบ สูงสุดของชีวิตเลยที่แบบว่าเราได้มายืนเวทีด้วยความสง่างามแล้วก็ได้ทำงานกับองค์กรใหญ่ระดับประเทศแบบนี้คือวันนี้เรามายืนข้างน้องวันนี้คือเราแบบรู้สึกแบบ คือทุกคน เติบโตอะ
ที่ผ่านมาที่เราที่แบบ ไป ทางกับอาจารย์
คือด้วยความที่ตอนนั้นอะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเราเป็นคนกลางแล้วเราก็อย่างที่ทุกคนก็คงจะเข้าใจกันดีว่าคนกลางเนี่ยมันก็พูดยากใช่มันพูดยากเพราะว่าเราเป็นคนกลางบางทีทุกปัญหาเรารู้แต่เราไม่ได้สามารถออกมาบอกทุกคน ได้เพราะว่าเราก็รักทั้งสองคนเราก็รักทั้งอาจารย์รักทั้งน้องคือสิ่งที่เราทำได้ก็คือพูดเท่าที่พูดได้ ใช่ค่ะแต่วันนี้เหมือนเราเองปลดล็อกตัวเองด้วยว่าเราต่อไปเนี้ยคือแต่ก่อนแบบบางทีแบบก็ยังมีความแบบเกรงใจอะไรจะเจอกันหรือว่าจะอะไรก็แบบ ไม่ได้แบบว่าโซเชียลเท่าไหร่
ไม่ต้องแอบแล้วนะอะไรเงี้ย
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือแบบว่าทำงานร่วมกันแบบชัดเจนได้มากขึ้นในหน้าสื่อมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้เหมือนเห็นแอบไปร้องเพลงด้วยกันด้วย
บอกแล้วอย่าพูด
อะไรเรียกแอบไหม
ที่